สิ่งที่ท่านยมยังบอกยังเตือนอยู่ยังเป็นเรื่องไฟที่เกี่ยวกับไฟปะทุขอใช้เลยว่าระเบิด เป็นน้ำสีเข้ม น้ำป่า น้ำเน่า น้ำนอง คนไทยเตรียมตัวไว้เลย เขาจะยังไม่ไป วังวนถึงแม้จะเปลี่ยนคนแต่ก็รูปแบบเดิม โรคภัยยังมีอีกเหนือกว่าฝีดาษลิงแล้วเนาะ โรคที่เกิดใหม่น่าจะมาจากของที่ละลายแล้ว ช่วงปีหลังจะเป็นปีที่เขาเรียกว่าธรรมชาติลงโทษ เป็นช่วงกลียุคแบบเต็มรูปแบบ ปีที่เหลือขอขอไม่ขอไม่ใช้คำว่าทำนาย แต่ขอเป็นว่าเราคุยกัน เราคุยกันแบบพี่น้องเนาะคุยกันแบบพี่น้องก็ สิ่งที่ท่านยมยังบอกยังเตือนอยู่ก็ยังยังเป็นเรื่องไฟที่เกี่ยวกับไฟปะทุ คำว่าไฟปะทุขอใช้เลยว่าระเบิด ยังมีอีกนะคะ แล้วก็น้ำ น้ำเนี่ยจะไม่ใช่น้ำแบบ เอ่อน้ำทะเล แต่จะเป็นน้ำสีเข้ม น้ำป่า น้ำเน่า น้ำนอง มาแบบตั้งตัวไม่ทัน เพราะฉะนั้นอันนี้คนไทยเตรียมตัวไว้เลย แล้วก็สถานการณ์รอบโลกก็จะเห็นทั้งเรื่องของภูเขาไฟระเบิด นะคะ แล้วก็ประเทศที่น้ำไม่เคยท่วมก็จะท่วม ประเทศที่เป็นท่องเที่ยวก็จะเที่ยวไม่ได้ อ่า
ก็คืออุทกภัยให้ระวัง
ใช่ คือปีนี้จะเป็นช่วงปีหลังจะเป็นปีที่เขาเรียกว่าธรรมชาติลงโทษ เพราะว่ามนุษย์เริ่มไปก้าวก่ายใน ในสิ่งที่ไม่ควรไม่ควรทำแล้ว แล้วก็เป็นช่วงกลียุคแบบเต็มรูปแบบ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่น่าเกลียด ต้องใช้คำนี้เลยการเปลี่ยนแปลงที่น่าเกลียด แล้วก็ หลายๆคน เจอแล้วได้ยินข่าวหรือเห็นข่าวจะรู้สึกว่าผิดหวัง นะคะ ก็ ก็ต้องทำใจก็บอกว่าช่วยเหลือตัวเองกันให้มากที่สุด ใช่
แล้วโรคล่ะคะโรคระบาด
โรคระบาด
โรคภัยยังมีอีก ยังมีอีก อันนี้พูดข้ามช็อตไปที่เหนือกว่าฝีดาษลิงแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนั้นเคยพูดว่ามันจะมีสองโรคที่มาใหม่ ตอนนี้เหนือฝีดาษลิงแล้ว นะคะก็จะมา
อันนี้โรคที่เกิดใหม่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โรคที่เกิดใหม่น่าจะมาจากของที่ละลายแล้ว ก็น่าจะมาจากพวกน้ำแข็งหรือที่ความเย็นแล้วมันก็ ทำให้เกิดเชื้อตัวใหม่ที่มันจะเข้ามา แต่ถามว่ากันได้ไหม ว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่กันได้
ความรุนแรงนะคะ
อ่า ความรุนแรงยังไม่เสียชีวิตเท่าโควิด
อืม
เสียชีวิตเท่าโควิดน่าจะประมาณอีก สองถึงสาม ปี
อ่า
อันนั้นคือหนัก แต่ว่าที่จะเห็นก็คือช่วง timing เนี้ย จะมีคนที่เสียหายจากน้ำเยอะ แล้วก็โรคภัยที่ติดตัวแล้วฝังเอาไว้ในระยะยาว แล้วจะมาจากสัตว์ น้องหมา น้องแมวพาไปฉีดวัคซีนให้ครบ แล้วจะปลอดภัย สิ้นปีนี้น่าจะมีจากเครื่องบินอีก ใช่
คือการเดินทางอะไรอย่างนี้ให้ให้เฝ้า
ก็จะมีแต่น่าจะเป็นของต่างประเทศค่ะ ก็น่าจะเป็นใหญ่ๆเหมือนประมาณหลายปีที่แล้วใช่แต่ไม่ได้หายนะ น่าจะตกหรือว่ามีเหตุอะไรที่แบบกลางอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เศรษฐกิจเหรอคะประชาชนชาวไทย
คนไทยเรา
อืม ก็ อืม มันแย่ลงเนาะ <laughs> มันแย่ลง
ไม่มีความหวังเลยเหรอคะทุกทีน่าจะดีขึ้นอะไรเงี้ย
<laughs> ทุกที่มันจะดีขึ้นเนาะ
หลวงพี่
แต่ตอนนี้คือเห็นเห็นหน้าคุณน้าคุณลุงคุณอาอะไรขึ้นมาก็ ก็กลุ้มใจพอสมควรค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช้คำว่ากุ้มใจเลยว่ามันอาจจะเป็นการรวมตัวกันแล้วก็ทำอีกขั้นหนึ่งที่เห็นความเปลี่ยนแปลงว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้น แต่มันกลายเป็นดูดทุกอย่างออกไปจากประชาชน สิบเจ็ด นี้น่าจะมีข่าวชัดๆ แต่น่าจะช่วงประมาณเลขที่ ยี่สิบ เป็นต้นไป ก็จะได้รับรู้ถึงเรื่องของการตัดสินใจว่าเขาจะยังไม่ไป
ค่ะ
อืม
ค่ะ
สิบเจ็ดนี้รู้ว่าเขาจะยังไม่ไป
เราศาสตร์หนีมาบวชแล้วนะ
ก็คือก็การเมืองก็คือวังวน วังวนเหมือนเดิม
ก็ วังวนถึงแม้จะเปลี่ยนคนแต่ก็รูปแบบเดิม นั้นการตัดสินใจหลังจากนี้เราก็เตรียมตัวไว้เลยว่าพื้นฐานความคิดเขาเขาคิดอะไรอยู่ ใช่ อืม แต่ก็เนาะคนคนใหม่ๆน่าจะคนใหม่ๆที่อยู่ในกลุ่มเดิมก็จะขึ้นมาเพื่อสร้างความหวังจ้ะ
แล้วมันหวังได้ไหมคะไม่ได้
ถามว่าหวังได้ไหมภาพดีมากเลยช่วงแรก หลังจากนั้นก็จะเห็นว่ามันก็อยู่ในหลืบเดิมๆ ใช่ค่ะ ก็ยังยังบอกว่าช่วงปลายปีคำว่าปลายปีตอนนี้น่าจะเป็นพฤศจิกาเป็นต้นไปใช่
ดีขึ้น
ดีขึ้น ดีขึ้น แต่ว่าแต่ว่าสิ่งที่เห็นนะ อันนี้ไม่ได้รู้อะไรนะคะ ใครที่เก็บเงินเงินจีน เงินสดอะเก็บไม่ได้แล้ว เก็บไม่ได้แล้ว แล้วก็ภาษาจีน สัญชาติจีนสำคัญมาก สกุลเงินเขาน่าจะเปลี่ยนเป็นดิจิตอลทั้งหมด หรืออะไรสักอย่าง เพราะว่าเขาปิดประเทศรอบเนี้ย เพราะว่าปกติหลวงพี่จะต้องอยู่ที่จีนตลอด อยู่ที่จีนเป็นหลัก แล้วก็พยายามเปิดดวง เพราะว่าอยากจะกลับไปแก้บน <laughs> ว่าเมื่อไหร่จะได้เข้า เขาปิดประเทศเพื่อที่เขาจะพัฒนาทุกอย่าง แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงจนคนไทยตามไม่ทัน ใครที่ลงทุนหรือทำอะไรกับจีนอะลองหาข้อมูลดูว่าสกุลเงินเขาอะจะขนาดไหน แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เคยพูดไว้เรื่องของ สหรัฐกับจีน เริ่มแหละ เนี่ย แต่จะบอกเลยว่าฝั่งผมสีดำแข็งกว่าผมสีทอง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสกุลเงินหรืออะไรนักลงทุนอะไรทั้งหลายแหละก็ เตรียมตัว ย้ายฝั่ง เรื่องตื่นเต้นอีก ยังมีเรื่องตื่นเต้นอีกในเรื่องของการเสียชีวิตโดยเฉพาะ เอ่อ การที่คิดว่าใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้แล้ว
อื
อ่า
ฆ่าฆ่าตัวตายเหรอ
ม
ใช่
อ๋อ
แก่หรือวัยรุ่น
อายุปานกลาง ใช่ค่ะ น่าจะไม่เกินสี่สิบ ด้วยโรค ด้วย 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 ปัญหาที่เขาเจอโดยส่วนตัว เพราะว่าครั้งที่แล้วจำได้ว่าที่ก่อน ก่อนที่จะไปบวชพูดถึงในเรื่องของคนที่อายุเยอะโรคประจำตัว ก็ไปก็เกือบ เกือบครบแล้ว เกือบครบเทอมแล้ว แต่รอบนี้หลังจากนี้จะเป็นเรื่องของการที่ไม่มีงานทำ หรือมีปัญหาทางการเงินหนี้สินทบ ใช้เงินเกินตัว
อืม
ภาวะภาวะภาวะ
จะเป็นเรื่องพวกนี้
ซึมเศร้า
รอบเออ
ใช่อะซึมเศร้ากับการที่แก้ปัญหาไม่ได้ ก็เลยทำให้คิดสั้น เพราะฉะนั้นต้องให้ ให้กำลังใจกันเยอะๆเนาะ
คู่รักเลิกกัน
คู่รักเลิกกันยังมีอีกประมาณหลายคู่ ใช่
แต่แต่งก็เยอะเหมือนกันนะคะ
แต่งเยอะค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
อืม
อยากอยากบอกอะไรคนไทยไหมคะหลวงพี่แบบเตือนสติหรืออะไรเงี้ยไหนๆก็มาแล้ว
อืม เตือนสติเนาะ อยากจะบอกว่าคือด้วย ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ แต่ละคนก็พยายามหาที่พึ่ง แต่ที่พึ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวเอง แล้วก็อยาก อยากเตือน เด็กรุ่นใหม่ เด็กรุ่นใหม่ว่าอย่าเกี่ยงงาน ทำงานเถอะ อย่าคิดว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจมัน มันจะเพอร์เฟกต์ไปหมด มันจะประสบความสำเร็จทุกอย่าง อยากให้ อยากให้อยู่ความคิดแบบนั้น แล้วก็ แล้วก็ดึงสติกลับมาว่าทุกอย่างเนี่ย เงินที่มันเป็น มันเป็น เขาเรียกว่าอะไร เงินประจำ สำคัญที่สุด แล้วอยากรวยหางานเสริม ยังไงต้องมีแบบนี้ไว้ก่อน เพราะว่าโลกมันจะหมุนกลับมาสู่ยุคที่เจริญสุดขั้ว แล้วก็กลับมาสู่ยุคที่มันต้องกลับมาใช้แมนนวล เหมือนเดิม เนาะ อันเนี้ยคือมัน มันก็ใช้ชีวิตลำบากเหมือนกันสำหรับเด็กยุคใหม่ ก็อยาก อยากจะเตือนสติแบบนี้สำหรับคนที่สูงอายุแล้วเราตามโลกไม่ทัน ค่อยๆพัฒนา ยัง ยังไม่สาย ยัง ยังห่วงเรื่องแม่ค้าออนไลน์ เพราะว่าเดี๋ยวจะเจ๊งกันอีกเยอะ